สวัสดีค่ะ ชื่อเอลิเด็กหญิงเอลิสากรมเมืองค่ะ วันนี้เอลิจะมาเล่าเรื่อง นักเล่าคนเก่งในวันปิดเทอมค่ะ เอลิไปเที่ยวทะเล กับพี่อะตอมนะคะ แล้วเราก็ได้ทั้งเล่นน้ำ เล่นทราย หาปูได้ด้วยนะคะ แล้วตอนนั้นเอลิก็โดนปูหนีบด้วยค่ะ แล้วก็ แล้วก็หาหอยมาเล่นกันด้วยค่ะ และต่อไปเอลิก็กับพี่อาตอมก็เอาน้ำทะเลมาผสมกับโคลนและปั้นให้เป็นรูปกลมๆ เหมือนไข่เซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วถ้าใครเจอปู คนนั้นก็โชคดีไงคะ แล้วไม่มีใครโชคดีเลยค่ะ มีแต่ทรายเปล่าๆ แล้วเอลินกับพี่อะตอมก็ได้กินปูแล้วก็กุ้งอร่อยมากเลยค่ะ และจากนั้นก็กลับจากที่ทะเลไปที่หมู่บ้านที่มีบ้านพัก แถมยังมีสระว่ายน้ำอีกค่ะ แต่แย่มากเลยค่ะ ที่สระว่ายน้ำปิด ก็เลยไม่ได้เล่นค่ะ และจากนั้นเมื่อนอนไปวันเดียวแล้ว แต่ที่จริงในห้องพักนั้นเอลี่นอนคนเดียวค่ะ แล้วก็ได้เล่นเกมกับพี่อะตอมถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ แล้วจากนั้นเมื่อเที่ยงคืนแล้วเราก็นอนกันค่ะ แล้วเมื่อตื่นเช้ามาเราก็ออกเดินทางไปยังห้องพักที่อื่นค่ะ แล้วเราก็ดีใจมากที่ได้เล่นสระว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าพี่อะตอมกับเอลิรอคอยอยากเล่นสระว่ายน้ำมานานมากแล้วค่ะ แล้วเอลิก็ไม่ได้เรียนว่ายน้ำตั้งนานเลยค่ะ ก็เลยได้เล่นค่ะ แต่เสียดายที่บ้านพักไม่ได้เล่นค่ะ แต่ได้เล่นที่ห้องพักค่ะ แล้วก็ แล้วก็เล่น แล้วเราก็เล่นกัน เมื่อเราเล่นกันเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ขึ้นไปบนห้องพักของเราซึ่งเป็นห้องสุดในชั้นสองค่ะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาดูทีวีกันค่ะ พออีกวันหนึ่งเป็นวันกลับบ้าน เสียใจกันมากเลยค่ะ แล้ววันกลับบ้านก็เล่นน้ำกันก่อน แล้วก็อาบมา พอเล่นน้ำเสร็จแล้วก่อนอาบน้ำก่อนขึ้นไปบนห้องพักไปอาบน้ำ เราก็ กินทานอาหารอยู่ใกล้ๆสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ส่วนคุณแม่แล้วก็แม่ของพี่อะตอมก็รออยู่ข้างบนค่ะ ส่วนพ่อกับพ่อของพี่อะตอมก็ไป ดูเอลิกับพี่อะตอมด้วยค่ะ แล้วตอนที่เรากินอาหารเราอร่อยมากเลยค่ะ เอลิพอเอลิขึ้นห้องพักเอลิขอเติมตลอดเลยค่ะ แล้วตอนที่ขึ้นห้องพัก ไปเอลิกับพี่อะตอมก็อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ แต่งตัวแล้วกลับบ้านค่ะ เมื่อเอลิถึง บ้านที่นี่แล้ว เอลิก็ ทำสิ่งแรกเลยค่ะ คือ ล้างมือแล้วก็ล้างเท้าค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดค่ะ จากนั้น เอลิจึงทำสิ่งเป็นประจำที่เอลิทำตอนเย็นทุกวันเลยค่ะในสี่โมง และทำเป็นตั้งสามชั่วโมง เลยนะคะ ในการเตะบอลกับเพื่อนๆทุกวันค่ะ บางวัน ก็เตะบอล บางวันก็ตีแบด และบางวันก็เล่นลิงชิงบาสค่ะ และอีกอย่างบางวันก็เล่น ลิงชิงบอลค่ะ เกมที่เราเล่นมีเป็นเกมที่เราแต่งเองทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ นักเล่า นักเล่าคนเก่งในวันปิดเทอม เอลิก็เล่าเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย